สวัสดีค่ะ ครูเจนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโครงสร้างหลักๆโดยรวมของโรงเรียนรัฐบาลที่สิงคโปร์กัน เราจะมาดูกันว่าเด็กนักเรียนที่สิงคโปร์เนี่ยตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมเนี่ยเขาจะต้องผ่านขั้นตอนหรือว่าต้องเรียนอะไรประมาณไหนบ้างแล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูโครงสร้างหลักๆของหลักสูตรการเรียนที่สิงคโปร์กันนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าที่สิงคโปร์เนี่ยปีการศึกษาเขาไม่เหมือนที่บ้านเรายังไง ปีการศึกษาหรือว่า academic year ที่สิงคโปร์นะคะ เขาจะเปิดตามปีปฏิทินเลย ตามที่เราเห็นในสไลด์ตรงนี้นะคะ ตัวอย่างในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เขาก็จะเปิดเรียนตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมเลย แล้วก็ ภาคการศึกษาแรกก็จะไปปิดที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าในหนึ่งภาคการเรียนหรือว่าหนึ่ง semester เนี่ยจะมีอยู่สองเทอมด้วยกัน ก็คือเทอมหนึ่งกับเทอมสอง เฉลี่ยแล้วจะเรียนเทอมละประมาณ สิบ อาทิตย์ แล้วก็เบรกทีหนึ่งประมาณนี้นะคะ ทีนี้ semester ที่สองเนี่ยก็จะเริ่มที่ปลายเดือนมิถุนายน แล้วก็จะไปจบเลยที่ ปลายปลายเดือนพฤศจิกายน ทีนี้มาดูตัวหลักสูตรคร่าวๆแล้วกันนะคะ ตัวหลักสูตรที่สิงคโปร์เนี่ยระดับประถมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับทุกๆที่แล้วก็เหมือนกับที่ที่เมืองไทยด้วย ก็คือประถมก็จะมีทั้งหมด หก ชั้นปี เขาก็จะแบ่งเป็น lower primary ก็คือระดับระดับ primary หนึ่ง จนถึง primary สาม แล้วก็เป็น upper primary นะคะ ก็คือ พี โฟร์ ถึง พี ซิกซ์ นะคะ ซึ่งประถมเนี่ยก็การเรียนก็จะไม่ได้มีอะไรมาก คือทุกคนก็จะเรียนไปเหมือนเหมือนกันกับเพื่อน ที่จะไม่เหมือนอาจจะมีบางวิชา เช่นวิชาภาษาแม่อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลือกว่าเราจะเลือกเรียนภาษาแม่ตามเชื้อชาติของเราอะไรนะคะ แต่ว่าอันที่เป็นอันสำคัญนิดนึงสำหรับเด็กประถมเมื่อเมื่อเรากำลังจะจบประถมศึกษาปีที่หกเนี่ย มันจะมีข้อสอบตัวนี้ค่ะ ที่เรียกว่า พี เอส แอล อี พี เอส แอล อี เนี่ยเป็นข้อสอบที่เด็กประถมทุกๆคนเมื่อจะจบป หก จะต้องสอบมันเป็นข้อสอบเขาเรียกว่าเป็น national examination ก็คือเด็กทุกคนของสิงคโปร์จะต้องสอบข้อสอบนี้ ไม่ใช่ข้อสอบโรงเรียนเพื่อจบ อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเด็กสอบ พี เอส แอล อี เนี่ยเขาสอบวิชาอะไรกันบ้าง เด็กในตอนประถมเนี่ยอาจจะเรียนวิชาต่างๆหลายวิชา แต่ว่า พี เอส แอล อี เนี่ย สอบแค่ สี่ ตัวเท่านั้นก็คือ Math English Science แล้วก็ Mother Tongue Mother Tongue ก็คือวิชาที่พูดเมื่อกี้นะคะ คือวิชาภาษาแม่ ภาษาแม่ของสิงคโปร์ตามเชื้อชาติหลักๆในประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็จะเป็นภาษาจีน ภาษาทมิฬ แล้วก็ภาษามาเลย์ เด็กก็จะเลือก สี่ ตัวเนี้ยสอบนะคะ แล้วก็คะแนนเต็มทั้งหมดมันจะเป็น สี่ร้อย คะแนน สอบได้คะแนนเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็ เอาผลคะแนนที่ได้เนี่ยนะคะ ไปยื่นเพื่อเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาต่อไป พูดง่ายๆก็คือเด็กประถมสิงคโปร์เนี่ยพอสอบป หก ตัว พี เอส แอล อี เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาคะแนน พี เอส แอล อี เนี่ยไปยื่นเพื่อเรียนต่อมัธยมศึกษาที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือว่าอาจจะเป็นโรงเรียนเอกชนอื่นๆก็ได้ต่อไปนะคะ วิธีการยื่นของ พี เอส แอล อี ก็คือ สมมุติว่าคะแนนเต็ม สี่ร้อย คะแนน แล้วเราสอบได้ สองร้อยห้าสิบ คะแนนอะไรแบบเนี้ย เราก็ไปไล่ลำดับค่ะว่าอันดับที่หนึ่งถึงหกเนี่ยด้วยคะแนนที่เรามีเนี่ยเราน่าจะเข้าโรงเรียนไหนได้บ้าง ตามลำดับที่เราอยากจะเข้า เสร็จแล้วกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็จะเป็นคนไป เอ่อไปซอร์ตเอาว่าคะแนนของเราในปีนี้มันเข้าไปอยู่โรงเรียนไหนที่เป็นอันดับที่ดีที่สุดที่เราเลือกไว้ ประมาณนี้ละกันนะคะ ทีนี้ พอเอาคะแนนไปยื่นเข้าระดับมัธยมเนี่ยในปัจจุบันนี้นะคะต้องย้ำว่าในปัจจุบันเพราะว่าในอนาคตสิงคโปร์มีเนี่ยเอ่อเขามีออกมาแล้วแหละว่าเขาจะมีนโยบายว่าจะเปลี่ยน หลักสูตรการศึกษาของมัธยมเล็กน้อย แต่ว่าในปัจจุบันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือว่ามัธยมที่สิงคโปร์เนี่ยจะมีสามโปรแกรมด้วยกัน ก็คือโปรแกรมที่เรียกว่า Express Normal Academic แล้วก็ Normal Technical แต่ว่าที่เราจะคุยกันหลักๆในวันนี้จะเป็นตัว Express เป็นหลักนะคะ เพราะว่า Express เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ถ้าเราเป็นเด็กต่างชาติแล้วอยากไปเรียนที่สิงคโปร์อะเราต้องสอบเข้าไปเรียนมัธยมในโปรแกรมนี้เท่านั้น อ่าแต่ว่าพูดสั้นๆก็ก็ให้แค่เข้าใจว่า Express เนี่ยเป็นมัธยมที่เรียน สี่ ปี Normal Academic เรียน ห้า ปี แล้วก็ Normal Technical จะเป็นมัธยมที่เอ่อมันจะมีเรื่องของการฝึกกลุ่มวิชาที่เป็นกึ่งวิชาชีพ แล้วก็วิชาเชิงปฏิบัติการมากขึ้น อาจจะเป็นเหมาะสำหรับเด็กที่ไม่ได้ถนัดเชิงวิชาการมากนักประมาณนี้ละกันนะคะ คำว่ามัธยมของสิงคโปร์เนี่ยเขาหมายถึงการเรียน สี่ ปี แต่ว่า เอ่อถ้าเทียบกับหลักสูตรไทยก็คือว่าเราแบ่งมัธยมเป็น สอง ช่วงคือมัธยมต้น สาม ปี แล้วก็มัธยมปลาย สาม ปีใช่ไหมคะแต่ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะเป็นมัธยม สี่ ปี แล้วก็บวกอีก สอง ปีเป็นเตรียมมหาวิทยาลัย รวมกันก็จะเป็น หก ปีเหมือนกัน แต่เรียกไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แล้วก็แบ่งไม่เหมือนกันนะคะ ระดับมัธยมที่สิงคโปร์นะคะ ช่วงม หนึ่ง ถึงม สอง หรือว่า secondary one กับ secondary two เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น lower secondary ซึ่งระดับนี้ถือว่ายังเป็นเด็ก เด็กเล็กอยู่ในชั้นมัธยม เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเรียนวิชาพื้นฐานเหมือนเหมือนกันยังไม่ยังไม่จำเป็นต้องเลือกวิชา แต่ว่ามันก็อาจจะมีวิชาที่เป็น ฝึกเชิงปฏิบัติการหรือว่าฝึกความถนัดเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นกลุ่ม Design and Technology เข้ามาให้เด็กลองเรียนเทอมหนึ่งหรือว่าอาจจะมีวิชาพวก Food and Consumer Education ซึ่งเป็นวิชาพิเศษที่มาให้เด็กทุกคนได้ได้ฝึกทำประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอขึ้นไปที่ มัธยมสามหรือสี่เนี่ยก็จะต้องเลือกวิชาเรียนแล้วนะโดยที่ดูว่าที่เราเรียนมาสองปีมหนึ่งมสองเนี่ยเราสนใจหรือเรามีความถนัดด้านไหนไหมหรือเรามองไปว่าในอนาคตเราอยากจะเรียนต่อสาขาประมาณไหนเราก็จัดกลุ่มวิชาที่เราจะเรียนนะคะ เลือกจริงๆเนี่ยเราเลือกเรียนได้อยู่ที่ประมาณโดยปกติหลักการก็จะเรียนกันอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า วิชาหรือว่าขั้นต่ำก็หกตัวแต่โดยปกติเขาก็จะเรียนกันเกินนะคะเพราะว่า เพื่อที่จะได้เหมือนเก็บวิชาเอาไว้ แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยจะได้ดูว่าเรามีความถนัดจริงๆ อยู่กลุ่มวิชาไหนอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมันจะมีวิชาบังคับอยู่แล้วอะค่ะ เช่น วิชาเลขอังกฤษหรือว่า science อะไรเงี้ย มันเป็นวิชาที่ต้องลงเรียนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีกลุ่มวิชาเลือกอื่นๆ อย่างเช่น เลือกว่าเรียน history เรียน geography อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าอย่างบางโรงเรียนก็จะมีเรียน computing หรือว่าเรียน drama เรียน electronics อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เลือกเรียนทั้งหมด เจ็ดถึงเก้า ตัว แต่ว่าพอจบม สี่ หรือว่าจบ secondary four เนี่ย การที่จะสอบจบ secondary four คือการต้องสอบข้อสอบ national examination เหมือนกัน ถ้าจำได้เมื่อเมื่อกี้เราพูดถึงเด็กป หก ว่าจบป หก ก็ต้องสอบ พี เอส แอล อี เหมือนกันเด็กม สี่ นะคะที่สิงคโปร์จบม สี่ ปุ๊บจะจบเนี่ยก็ต้องสอบข้อสอบที่เรียกว่า O level นะคะ ซึ่งไอตัว O level เนี่ยนะคะ เราเรียนมาทั้งหมด เจ็ด ตัว เก้า ตัว สิบ ตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเลือกสอบขั้นต่ำได้แค่ เราเลือกสอบขั้นต่ำหกตัวได้ เราจะสอบ เจ็ด ตัวก็ได้ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราคิดว่าวิชาไหนที่น่าจะเกี่ยวกับเราในการที่จะไปยื่นคะแนนเพื่อเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ก็ให้สอบตามนั้น แต่ว่าขั้นต่ำที่ต้องสอบเนี่ยหกตัว หก ตัวเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ หก ตัวเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกของเด็กสิงคโปร์นะคะ คือจริงๆมันเป็นชื่อเรียกตามหลักสูตรเขาแหละ เรียกว่าสอบ แอล วัน อาร์ ไฟว์ ขออภัยลายมือไม่สวยนิดนึง แอล วัน อาร์ ไฟว์ L เนี่ยก็คือ language language ในที่นี้ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยแหละนะคะ มีภาษาอังกฤษหนึ่งตัว R ก็คือ relevant subjects ก็คือวิชาที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เช่นถ้าเราจะเรียนแบบไปในสายกึ่งวิทย์คณิตแล้วก็ต้องสอบกลุ่ม science กับ math ประมาณนี้เป็นต้น relevant subject อีก ห้า ตัว รวมกันเป็นทั้งหมด O level หก ตัว ประมาณนี้นะคะ ซึ่งในการที่จะไปเข้าเรียนที่สิงคโปร์เนี่ย ในระดับที่สูงขึ้นจาก secondary four เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องเอาคะแนน O level เนี่ยแหละไปยื่นเข้า ยื่นเข้าที่ไหนได้บ้างนะคะ พอจบ O level แล้วได้วุฒิ O level มาแล้วเนี่ย เด็กสิงคโปร์เนี่ยก็สามารถยื่นเรียนต่อได้ สอง กรณีหลักๆ ด้วยกัน จริงๆมันมีสถาบันอื่นๆให้เข้าไปเรียนด้วย แต่ว่าเราพูดถึงกรณีหลักแล้วกันเนาะ มีอยู่สองสถาบันหลักๆที่เขาจะไปยื่นเรียนกัน ก็คือ Junior College Junior College ก็เทียบได้กับม ห้า หรือม หก นะคะ หรือว่า Year สิบสอง สิบสาม ถ้าเป็นหลักสูตรอังกฤษประมาณนี้นะ เรียน สอง ปีค่ะ แล้วก็บางคนที่คิดว่าเออเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความถนัดทางด้านไหน เช่นบางคนอยากจะไปเรียนอยากเป็น graphic designer อะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องเรียน Junior College และก็ไปเรียน Polytechnic ได้ Polytechnic เนี่ยมีปัจจุบันมีอยู่ด้วยกัน ห้า Polytechnic ซึ่งเป็นของรัฐบาลทั้งหมดนะคะ Polytechnic จะใช้เวลาเรียนทั้งหมด สาม ปี ความต่างระหว่าง Polytechnic กับ Junior College ก็คือ Polytechnic จะเรียนตามสาขาวิชาเหมือนเป็นคณะของมหาวิทยาลัยเลย แต่ว่า วุฒิที่ได้ตอนจบจะเป็นวุฒิ diploma สามารถที่จะออกไปทำงานก่อนก็ได้ หรือว่าจะเรียนต่อมหาลัยเลย โดยใช้ diploma จาก Polytechnic ก็ได้ มันก็จะได้การสมมติว่าถ้าเราเรียนต่อสาขาเดิมนะ Polytechnic สาขานี้แล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยในคณะเกี่ยวข้องหรือใกล้เคียงกันหรือเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยเราก็จะข้ามปีหนึ่งของมหาลัยไปได้เลย ถ้าเราใช้วุฒิ diploma จาก Polytechnic นะคะอ่ะแต่ว่าอย่างบางคนหรือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วหลาย ๆ คนก็มองว่าถ้าเรายังไม่แน่ใจหรือว่าเราอยากไปทางสายวิชาการมากกว่านี้ เขาก็จะเอาคะแนน O level เนี่ยยื่นต่อ Junior College นะคะ ซึ่ง Junior College ของสิงคโปร์เนี่ยก็ใช้เวลาเรียน สอง ปี รวมกับ Secondary ก็จะเป็นทั้งหมด หก ปีนะ Junior College ของสิงคโปร์นะคะ จะมีวิชาเรียนตามนี้ค่ะ เลือกเรียนจริง ๆ แค่ สี่ วิชาเท่านั้นที่วิชาที่เราเลือกเนี่ยให้เลือกแค่ สี่ วิชานะคะ แต่มันจะมีวิชาบังคับอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า knowledge skills knowledge skills ก็คือวิชาบังคับที่ทุกๆ คนต้องลงเรียนเพื่อเสริมสร้างทักษะต่างๆ เช่น สร้าง thinking process ผ่านการเรียนวิชาที่เรียกว่า general paper หรือว่า knowledge and inquiries อันนี้เป็นกลุ่มวิชาฝึกทำ research แล้วก็ฝึกคิดวิเคราะห์ แล้วก็เขียน research essay มาเป็นภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นต้นเอ่ออีกวิชาหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของ knowledge skills ก็คือ project work ซึ่งจะต้องทำตอนเรียน junior college ปีหนึ่ง เป็นงานกลุ่มทำกับเพื่อน เป็น project work ที่ทำกับเพื่อน แล้วก็นำ proposal ต่างๆนำเสนอส่งครูประมาณนี้แล้วกันนะคะ แต่วิชาที่ตัวเองจะเลือกเรียนส่วนตัวเองเนี่ยเลือกเรียนสี่วิชานะพอเรียนเสร็จแล้วนะคะ จะจบ junior college เราก็จะมีข้อสอบอีกตัวหนึ่งค่ะ ข้อสอบนั้นชื่อ A level แต่ว่ามันคือ Singapore Cambridge จี ซี อี A level นะคะ A level ของสิงคโปร์สอบเสร็จแล้ว สามารถใช้ยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ทั่วโลกเลย ถ้าตรงสุดก็คือยื่นเข้าที่สิงคโปร์เนาะ แต่ว่า A level ของสิงคโปร์ก็สามารถยื่นเข้าอังกฤษ ยื่นเข้าอเมริกาก็ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า requirement เพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องดูตามมหาวิทยาลัยนั้นๆ ว่านอกจากวุฒิ A level แล้วเนี่ยจะต้องสอบอะไรเพิ่มไหม เช่นถ้าเราจะไปอเมริกาอาจจะต้องสอบ เอส เอ ที เพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ว่าวุฒิ A level ของสิงคโปร์เนี่ยเป็นที่ยอมรับสากลทั่วโลกค่ะ สรุปแล้วถ้าเกิดว่าเราฟังเมื่อกี้แล้วมันข้อมูลมันเยอะนะคะครูเจนก็สรุปให้สั้นๆตามนี้ค่ะ ก็คือหลักสูตรที่สิงคโปร์เนี่ยพอเด็กเรียนจบประถม หกปุ๊บ ก็จะสอบข้อสอบที่เรียกว่า พี เอส แอล อี เพื่อที่จะใช้คะแนนจาก พี เอส แอล อี เนี่ยไปยื่นเรียนต่อระดับมัธยมศึกษา อีกทีหนึ่ง เสร็จเรียนมัธยมศึกษา สี่ ปี เราก็สอบข้อสอบที่เรียกว่า O level นะคะ สอบ O level เสร็จแล้วเราก็เอาคะแนนเนี่ยเลือกว่าจะไปยื่นไปเรียนต่อ Junior College หรือว่าไปเรียนต่อที่ Polytechnic ดี ซึ่งเราสามารถเลือกลำดับการเรียนได้หลายอันดับเหมือนกันอะโดยใช้ O level ยื่นนะคะ แล้วก็ลำดับที่ดีที่สุดตามคะแนนเราก็จะถูกส่งมาให้เราว่าเราเข้าที่นี่ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วไม่ว่าจะจบจาก Junior College ที่ใช้เวลาเรียน สอง ปี หรือว่า Polytechnic ที่ใช้เวลาเรียน สาม ปีแล้วได้ Diploma เนี่ย ทั้ง สอง วิธีนี้ ทั้ง สอง วิธีนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยได้ทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพรวมคร่าวๆของหลักสูตรสิงคโปร์ แต่อันนึงที่อยากจะพูดเพิ่มแล้วกันนะคะ คือว่านอกจากวิชาการหรือว่าการวัดระดับของเด็กเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่โรงเรียนที่สิงคโปร์และนักเรียนควรจะต้องมีนอกจากวิชาที่ต้องเลือกเรียนแล้วก็คือทุกๆชั้นปีตั้งแต่ประถมเนี่ยจะต้องมีการเข้ากิจกรรมที่เรียกว่า ซี ซี เอ ซี ซี เอ พูดง่ายๆก็คือการเข้าชมรมนั่นเอง ซึ่งการเข้าชมรมเนี่ยมันจะมีคะแนนด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสมมติว่าเราอยากได้ O level คะแนนดีๆเนี่ยเราทำคะแนนสอบตามวิชาได้ดีแล้วเนี่ย ซี ซี เอ เราก็ต้องมีประวัติกิจกรรมเข้าอย่างสม่ำเสมอด้วย ไปร่วมทำกิจกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีคะแนนในส่วนของ ซี ซี เอ มาช่วยทำให้คะแนน O level เราเนี่ย ดูดีมากขึ้น อันนี้เป็นภาพรวมแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่า ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสงสัยตรงไหนเนี่ย ก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูว่าถ้าหากว่า เราสนใจอยากจะไปเรียนที่สิงคโปร์เนี่ย เราจะไปด้วยวิธีไหนได้บ้าง วันนี้สวัสดีค่ะ